ก็ความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาข้อต่อไป ก็คงเป็นปัญหาจาก นักศึกษามหาวิทยาลัยหอการค้าอีกเช่นเคย เธอถามว่าจำเป็นไหมที่ชายไทยต้องบวชทุกคน ถ้าไม่บวชถือเป็นสิ่งที่ผิดหรือเปล่า ไม่มีความจำเป็นนะฮะ แต่ว่าเป็นเรื่องของประเพณีนิยมที่สืบต่อกันมาตั้งแต่โบราณกาล เป็นการปรารภปัญหา ในยุคในสมัยตรงนั้น แล้วก็เป็นวิธีการที่แก้ปัญหาในยุคสมัยนั้น ถามว่าความจำเป็นอย่างที่เคยมีนั้น ยังมีอยู่หรือเปล่า ก็ตอบว่า มันก็มีอยู่บ้าง แต่ไม่ใช่เป็นความจำเป็นที่ แก้ไขข้างนอกไม่ได้ คือเดิมทีเดียวมันมีการปรารภถึง กุลบุตรที่ เจริญเติบโตขึ้นมาภายในสังคม มีปัญหาเรื่องความรู้ก็มีปัญหาเรื่อง ความสามารถในวิชาชีพต่างๆ ไม่มีแหล่งที่ศึกษาชัดเจน การเรียนทั้งหมดของคนยุคนั้นก็คือเรียนภายในวัด แต่ความรู้นั้นก็มีอยู่สองเรื่อง คือเรื่องที่เกี่ยวกับการหลักการในการดำรงชีวิต กับคุณธรรมในความเป็นมนุษย์ เพราะทำยังไงจึงจะสามารถพัฒนากุลบุตรเหล่านี้ขึ้นไปได้ นั้นเป็นเงื่อนไขทางสังคมแต่มีเงื่อนไขทางศีลธรรมทางศาสนาผสมกันอยู่อีกเป็นอันมาก ก็คือสร้างเป็นคตินิยมขึ้นมาโดยพระมหาธรรมราชาลิไทย ได้สร้างเงื่อนไขขึ้นมาโดยพระองค์เองเสด็จออกผนวดทั้งๆที่ เสวยราชแล้ว ก็นำประชาชนออกบวชตาม และในการต่อมาก็มีการเสริมเติมด้วยพระมหากษัตริย์ทั้งหลายในอดีตเป็นอันมาก ในยุคสมัยของพระเจ้าอยู่หัวบรมไสโลกนาถในกรุงศรีอยุธยา ก็ถือคล้ายๆกับเป็นความจำเป็น เพราะว่าคนที่บวชแล้วจะได้สถานะจากสังคม เป็นการยอมรับนับถือด้านวุฒิภาวะจากสังคม สังคมให้ชื่อว่าเป็นทิศหรือว่าเป็นบัณฑิต แล้วก็มีโอกาสที่จะแต่งงาน มีโอกาสที่จะรับราชการ สนองคุณของชาติบ้านเมือง มันก็เป็นชายที่มีความสมบูรณ์ขึ้นแล้วก็เกิดเป็นคตินิยมที่เชื่อกันว่า ลูกผู้ชายที่สมบูรณ์นั้นจะต้องผ่านการบวชผ่านการติดทหาร บางทีก็อาจจะผ่านจากคุกตารางมาบ้าง แล้วก็ถือว่าเป็นชีวิตที่ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาแกร่งพอสมควร สามารถที่จะเป็นหลักให้แก่ครอบครัวได้นั่นก็คือความเชื่อในตรงนี้ แต่ลืมว่าเป็นเงื่อนไขหลายๆเงื่อนไข เขมรกับลาวก็รับตามเราไป แต่ว่าพม่าลังกาซึ่งเป็นเถรวาทด้วยกันก็ไม่ได้รับ แต่ประเทศมหายานเราอื่น มันก็ไม่ได้ถืออย่างนั้น ที่สิ่งที่เราจะต้องมองว่าเวลาเนี้ยความจำเป็นอย่างนั้นมีอยู่หรือเปล่า ความจำเป็นที่จะต้องให้ผู้กุลบุตร ซึ่ง อาจจะไม่มีปัญหาอย่างเดิม แต่ก็มีปัญหาในเรื่องเศรษฐกิจของครอบครัว มีปัญหาเรื่องสภาพสังคมที่ ถูกคุกคามด้วยสิ่งเสพต่างๆจากสื่อต่างๆที่จะทำให้เยาวชนเสียเด็กได้ง่าย พ่อแม่เองไม่ค่อยมั่นใจจะให้ลูกศึกษาในระบบของชาวบ้าน ก็อาจจะมั่นใจในวิทยาการแต่ก็ไม่มั่นใจในสภาพแวดล้อม ไม่มั่นใจในเพื่อนฝูง ก็เห็นว่าทางศาสนาเองเวลานี้ก็มีมหาวิทยาลัยสงฆ์สองแห่ง คือมหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย รัฐสภาก็ได้ผ่านพระราชบัญญัติมาเมื่อไม่กี่วันเอง เวลาก็บวชเข้ามาศึกษามหาวิทยาลัยสงฆ์เองทั้งสองแห่งก็มีวิทยาเขตกระจายอยู่ทุกส่วนของประเทศ ถ้าสังคมยังมีความจำเป็นการบวชแนวเดิมก็มีความจำเป็น สำหรับคนบางกลุ่ม แต่การบวชนั้นเป็นเรื่องของศรัทธา บวชไปแล้วศึกษาประพฤติปฏิบัติไปแล้วถึงจุดหนึ่งศรัทธาเพิ่มพูนขึ้นเธออาจจะอยู่ต่อก็เป็นความดีงามของท่านเหล่านั้น แต่ถามในแง่จำเป็นจะเรื่องเสียหายนั้นที่จริงเป็นความรู้สึก ในแวดวงตรงนั้น สังคมโดยรวมนั้นเขาไม่ได้มองประเด็นเหล่านี้ คนใหญ่ในบ้านในเมืองเป็นอันมากไม่เคยผ่านการบวชมา แต่ท่านก็เจริญเติบโตขึ้นมาได้ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเรามองไปที่สถาบันหลักของชาติบ้านเมืองสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นนิยมรักษาประเพณีตรงนี้ ก็เพื่อเกิดความผสมกลมกลืน ในด้านความรู้สึกนึกคิดเป็นการสืบสานวัฒนธรรมของไทย ใครทำก็เป็นความดีส่วนบุคคลเหล่านั้นแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่ไม่ทำจะต้องไม่ดี เกี่ยวกับการศึกษาประพฤติปฏิบัติมันก็มีด้วยกัน ประเด็นสำคัญของเนื้อหาในการบวชตามหลักการดั้งเดิม ก็คือว่าเป็นวิธีฝึกปรือตัวเอง ให้ลดละความรุนแรงของกิเลสรุนแรงของอารมณ์ บรรพชาจึงแปลว่า เป็นการถือบวชเป็นอุบายวิธีที่จะเว้นการเบียดเบียน การประทุษร้ายกัน ลดละการกล่าวร้ายการทำลายกัน มันจริงๆก็ไม่มีรูปแบบหรอก เพียงแต่ว่ารูปแบบมันช่วยเสริม คือจากการสังเกตว่าเด็กรุ่นราวคราวเดียวกันคนหนึ่งอยู่ข้างนอกคนหนึ่งอยู่ในวัดจะเป็นสามเณรเนี่ย การจะฝึกปรืออบรม กิริยามัญญาการอดกลั้นการอดทนการควบคุมตัวเองเนี่ย พวกเด็กที่บวชเณรจะทำได้ดีกว่า แต่ก็ไม่ใช่ไปเทียบเคียงทั้งหมดนะฮะ พอลองสังเกตว่า พวกเณรภาคฤดูร้อนเนี่ยจะควบคุมยาก ทั้งที่วัยของเธอก็รุ่นราวคราวเดียวกับเณรที่มีอยู่ก่อน แล้วก็แสดงว่าสังคมตั้งแต่อดีตมาท่านมองเห็นคุณค่าในเรื่องเหล่านี้ท่านจึงสืบสานกันมาได้ตั้งรวม800ปีแล้ว เพราะก็ จะถือจำเป็นในแง่จำเป็นนั้นก็ไม่ใช่ถึงกับบังคับขนาดนั้น แต่ว่า ในแง่ของครอบครัวในแง่ของสกุลญาติผู้ใหญ่ฝ่ายผู้หญิง นะจะเป็นน้าเป็นอาเป็นแม่เป็นยายเป็นย่าเนี่ยท่านจะ ค่อนข้างเอาจริงเอาจังอยู่นะก็ยังเอาเรื่องอยู่ ถ้าจะต้องการถนอมน้ำใจท่านท่านประสงค์อย่างนั้นก็ต้องบวชให้ท่าน ส่วนผู้ชายญาติผู้ชายนั้นจะไม่ค่อยไปวุ่นวายอะไรเท่าไหร่หรอกเพราะว่าส่วนใหญ่ท่านเหล่านั้นก็เคยผ่านการบวชมาแล้วแล้วก็มองเห็นว่าเป็นเรื่องเฉพาะตัว ใครจะทำก็เป็นเรื่องคนนั้นไม่ทำก็แล้วไป เราก็สามารถจะทำในรูปแบบอย่างอื่นได้อยู่ ก็ต่อไปเธอถามว่าการทำบาปนั้นในศาสนาพุทธทำไมจึงไม่มีการล้างบาปกันแต่บางศาสนาอื่นมีการล้างบาปได้ดังเช่นในศาสนาคริสต์ อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับ คือเราจะเห็นว่าบาปนั้นมันเป็นสิ่งที่สากล มันไม่ได้มีใครบัญญัติไม่มีใครสร้างขึ้นมันเกิดขึ้นจากเจตนาของบุคคล เราทำอะไรก็ตามไปด้วยอำนาจของความโลภความโกรธความหลงจิตใจเราก็ขุ่นมัวเศร้าหมองเราทำแล้วเราก็ไม่สบายใจวิตกกังวลเราจะเห็นว่าก็มีความทุกข์เป็นผลมันก็เห็นกันจะๆอยู่แล้ว แต่บางทีแนวตรงนี้แนวที่ศาสนาประเภทล้างบาปเนี่ยเขาก็มีอุปาทานของเขามีความยึดมั่นของเขาเขารู้สึกนะ เขารู้สึกตามความเชื่อของเขาว่าบาปนั้นได้ถูกล้างไปแล้ว นะเขาก็สบายใจ มันก็ทำนองแนวของศาสนาเราที่มีพระมีการแสดงอาบัติพระมีการต่อศีลไม่ใช่หรือพระมีการแสดงอาบัติญาติโยมมีการต่อศีลเนี่ย ก็ถือว่าได้แก้ไขแล้วมันก็เป็นความรู้สึกสบายแต่ความเชื่อในศาสนาพุทธนั้นถือว่าประเภทบาปสากลเนี่ยมันไปแสดงอาบัติไม่ออกหรอก แสดงได้ในกรณีที่เป็นบทบัญญัติหมายความว่าเป็นพวกปัณณติวัชชะ เป็นความผิดตามบทบัญญัติของพระวินัยเช่นบอกเผลอไปกินข้าวเย็นกินอาหารเย็นเข้าเนี่ยที่จริงก็แสดงอาบัติก็ตกเพราะว่ามันไม่ใช่บาปสากล แต่ถ้าเราไปฆ่าสัตว์เข้าไปลักทรัพย์เข้าเนี่ยมันเป็นบาปสากล มันในแง่แสดงอาบัติมันก็ได้ในแง่แสดงแต่ว่าตัวบาปนั้นมันไม่สามารถจะล้างได้ ซึ่งในแง่ของภาคปฏิบัติเราก็ตรวจดูจิตใจเราแล้วกันแหละว่า มันหายไปจริงหรือเปล่าหรอ ถ้าไม่หายก็คือไม่หายนะมันโดยธรรมชาติจริงๆไม่หายหรอก เพียงแต่ว่ามันสร้างอุปาทานตัวใหม่ขึ้นมาให้มีความรู้สึกว่ามันหายไปแต่นั้นเอง เพราะวิธีดีที่สุดก็คืออย่าไปทำบาป อย่างน้อยบาปแรงๆอย่าไปทำ เพราะคนเราจะไม่มีบาปเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะนอกจากพระอรหันต์ จะทำยังไงว่าจะลดบาปไปน้อยลงหน่อยก็จะเกิดผลดี ก็ต่อไปถามว่าบางคนทำไมบางคนจึงเห็นวิญญาณและบางคนจึงไม่เห็นอันนี้ก็ เคยตอบมาทีหนึ่งแล้วนะฮะว่าถ้าจะเห็นสมมติว่าเห็นเนี่ย หมายความมาหนึ่งคือเขาแสดงตัวให้ปรากฏแก่เรา สองเป็นเรื่องของความบังเอิญ สามเป็นเรื่องที่ เราเห็นในสมาธิหรือเห็นในฝัน แล้วก็สี่ก็เห็นด้วยทิพจักษุ ซึ่งก็ไม่ใช่จริงเสมอไปนะบางทีอาจจะเป็นอุปาทานก็ได้ แต่ถ้าจะเห็นขึ้นมาก็เห็นมาจากเหตุเหล่านั้นส่วนเหตุใดก็เป็นเรื่อง รายละเอียดคือว่ากันตามกรณีกรณีไป ก็ต่อไปถามว่าการทรงเจ้าทรงพระต่างๆมีจริงหรือเปล่ามีหลักฐานอะไรที่จะยืนว่าจริงหรือไม่จริงไอ้การทรงนั้นมีจริงนะฮะ แต่ว่าการจะพิสูจน์ว่าการทรงนั้นเป็นการทรงจริงหรือเปล่าหมายความมาเชิญเทพเจ้าองค์นั้นมาทรงแต่เทพเจ้าองค์นั้นมาทรงจริงหรือเปล่าเป็นต้นเนี่ย โอ้ยมันต้องพิสูจน์กันเป็นรายๆเลย คือถ้าเรามองในแง่บางแง่เนี่ย สมมติว่าทรงกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์กรมทรงพระเจ้าตากสินทรงรัชกาลที่5เนี่ยคือฟังแล้วมันเกินไปนะฮะ เพราะจริงท่านเหล่านี้เพิ่งสวรรคตเพิ่งสิ้นพระชนม์ไปไม่นาน แต่เราเทียบอายุระหว่างมนุษย์กับสวรรค์ชั้นดาวดึงส์สมมติว่าท่านเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ย แต่ก็เกิดได้เป็น 2-3 วันแต่นั้นเองนะฮะไม่ถึง2วันเนี่ยซ้ำไป 100 ปีเมืองมนุษย์เนี่ยเท่ากับ1วันวันหนึ่งก็คือ1ในเมืองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็แสดงว่า ขนาดรัชกาลที่5กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เนี่ยก็สิ้นไปชนสวรรคตไปก็ ไม่ถึงวันนะฮะ พระเจ้าตากสินอาจจะได้สัก2 วันกว่าๆนะทำไมรีบลงมาทรงเหลือเกินนะ คือถ้าถามว่ามีการทรงจริงไหมบอกว่ามีการทรงจริงถามว่าการทรงนั้นจริงไหมก็ต้องว่าเป็นการเอกกันไป มันไม่ใช่ไม่จริง 100% แต่ไม่ใช่จริง 100% อย่างที่เคยตอบมาแล้วว่า ถ้าจะพิสูจน์ทดสอบกันจริงๆพิสูจน์ได้จริงๆเนี่ยอาจจะจริงสัก 10% ถึงไม่เกิน 30% นะ คงไม่ถึงกับ 50% 100% เนี่ยเพราะว่า บางอย่างมันเป็นอุปทานหรือบางอย่างเป็นการแสดงก็แล้วแต่ แต่ว่าส่วนจริงมีอยู่ ขอให้ได้มีการพิสูจน์ทดสอบก็แล้วกัน ก็อย่าไปสนใจอะไรมากเลยนะเรื่องเหล่านี้ คือว่าที่จริงอย่างที่บอกอย่างที่เคยบอกนะว่าการมองในมุมของศาสนานั้นบางทีเราไม่เน้นว่าจริงหรือไม่จริง แต่เน้นว่าเราหาประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้นได้หรือไม่ แต่ได้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรเพราะเป็นเรื่องของความเชื่อแต่นั้นเอง ความเชื่อจากสิ่งเหล่านั้นแล้ว ธรรมพุทธิภาวะระดับหนึ่งนะฮะไม่ใช่ทุกระดับพุทธิภาวะระดับหนึ่งอย่างที่เราหลอกเด็กหลอกอะไรเนี่ยนะ แต่มันแก้ปัญหาสำหรับเด็กได้ มันก็ใช้ได้ในกรณีเหล่านั้น แต่ไม่ใช่ใช้ได้ทุกกรณีแต่นั้นเอง ต้องฟังอะไร และการตอบปัญหาประจำวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี